สวัสดีนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับเป็นการคำนวณนะครับ โดยใช้เครื่องคิดเลขนะครับ ท่านผู้ชมถ้าหาเครื่องคิดเลขทันนะครับ ลองหยิบมาใช้นะครับ ผมก็ ทำช้าๆนะครับ ผมจะเริ่ม จากรางวัลงวดวันที่ 1 เดือนมิถุนายนนะครับ เลขท้ายนะครับ3ตัวออก5 6 7นะครับ2ตัวล่างออก2 4นะครับ การคำนวณของผมนะครับ ก็จะคูณด้วย16นะครับ คือจะใช้เลขท้ายอย่างเดียวนะครับ2ตัวท้ายอย่างเดียว แล้วก็ ปิดท้ายด้วย ใส่รูทนะครับ ท่านผู้ชมไปหาเครื่องคิดเลขที่มีรูทนะครับ แล้วลองทำตามผมนะครับสูตรนี้นะครับใช้เครื่องคิดเลขนะครับ เป็นสูตร มหัศจรรย์นะครับผม ลองดูเลยนะครับ24นะครับคูณ16นะครับแล้วก็ใส่รูทนะครับ ดูนะครับ24นะครับ คูณด้วย16นะครับ ผลลัพธ์เท่ากับ384ใส่รูทครับกดรูทหนึ่งที เลขหน้าครับ19นะครับ ใส่ผลลัพธ์ครับ19ดูเลขที่ออกนะครับงวดถัดไปนะครับ9 6 7 9ครับเรียบร้อยครับ เข้านะครับ9ลองดูครับงวดต่อไปนะครับ64นะครับคูณ16ติดรูทนะครับลองดูนะครับ64คูณด้วย16นะครับ ผลลัพธ์เท่ากับ1024กดรูทครับ เท่ากับ32นะครับ ใส่เลยครับ32ดูเลขรางวัลนะครับงวดต่อไปนะครับ ออก258นะครับ2เข้าครับ1ตัวครับ โอ้สูตรนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับ งวดต่อไปเลยครับเลขท้าย83นะครับ กดเครื่องคิดเลขเลยนะครับ83คูณ16นะครับ เท่ากับ1328กดรูทครับ1ครั้งปึ้ม36นะครับ ผลคือ36ดูเลขรางวัลงวดถัดไปออก286นะครับ6เข้าอีกแล้วครับผมสูตรนี้นะครับ ต่อไปครับ53นะครับ 53 คูณด้วย 16 นะครับ ผลลัพธ์เท่ากับ 848 กดรูทครับ 1 ครั้ง ได้ 29 นะครับ ใส่เลยครับ 29 ผลงวดถัดไปครับ 391 9 เข้านะครับ ต่อไปครับ เลขท้าย 2 ตัวนะครับ 92 นะครับ ลองดูครับ 92 คูณ 16 เท่ากับ 1,472 นะครับ กดรูทครับ 38 นะครับ เลขงวดถัดไปนะครับ ออก 811 นะครับ 8 เข้าอีกแล้วครับ สูตรนี้แน่นอนจริงๆนะครับ ต่อไปครับ 88 88 นะครับ คูณด้วย 16 ผลลัพธ์เท่ากับ 1,408 กดรูทครับ 1 ครั้ง เท่ากับ 37 นะครับ เขียนเลยครับ 37 เลขที่ออกงวดต่อไปนะครับ 997 7 เข้าอีกแล้วนะครับ ต่อไปครับคำนวณยาวเลยครับ เข้ามาตลอดเลยนะครับ 98 ครับ ใช้ 98 98 คูณ 16 เท่ากับ 1,568 กดรูท 1 ครั้งครับ 39 นะครับ เท่ากับ 39 3 ตัวที่ออกงวดถัดไป 083 3 เข้านะครับ คำนวณต่อครับ 57 นะครับ เลขท้าย 57 คูณ 16 เท่ากับ 912 ครับ กดรูท 1 ครั้ง เท่ากับ 30 นะครับ ดูเลขงวดถัดไปครับ ออก 893 3 เข้าอีกแล้วครับ 1 ตัวนะครับ ไม่รอช้าครับ ถัดไปเลยครับ 59 59 คูณด้วย 16 นะครับ เท่ากับ 944 กดรูท 1 ครั้ง เท่ากับ 30 นะครับ เลขงวดถัดไปครับ ออก 051 นะครับ งวดที่ผ่านมา 0 เข้านะครับ คราวนี้เรามาดูงวดที่ถึงนี้นะครับ จะออกเลขอะไรนะครับ ใช้ 38 นะครับ 2 ตัวท้ายมาคำนวณ 38 คูณ 16 เท่ากับ 608 นะครับ กดรูท 1 ครั้ง กดครับ ได้ 24 นะครับ ได้มาแล้วนะครับ2ตัว ลองดูนะครับ สูตรนี้ เพราะว่าเข้ามาแล้วนะครับ8งวดนะครับ ไม่เสียหายนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับถ้าผมพบสูตรเด็ดๆนะครับทริคใหม่ๆ ก็จะมาลงให้ท่านผู้ชม ได้รู้กันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ